สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฮะดีษโดยอาจารย์ยะฟัร รื่นพิทักษ์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการอันฮะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องที่เคารพครับ สัปดาห์ที่ผ่านๆมานะครับเราได้นำเสนอเรื่องราวของหะดีษมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมเองได้มีโอกาสมาชาอัลลอฮ์ได้ ไปตัดผมนะครับในสถานที่แห่งหนึ่งมาชาอัลลอฮ์ซึ่งคนนั้นเนี่ยนะครับช่างตัดผมเนี่ยนะครับก็ไม่ได้รู้จักผมเป็นการส่วนตัวนะครับแต่ว่าได้เปิดรายการวิทยุเสียงอิสลามฟังแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ผมได้พูดพอดีเลยนะครับก็ถือว่ามาชาอัลลอฮ์ผมเองไม่ได้บอกเขานะครับว่าผมคือผู้พูดเขาก็ตัดผมไปฟังไปนะครับพี่น้องแสดงให้เห็นว่าในสังคมของเรานี่นะครับยังมีการฟังเรื่องราวของศาสนาที่ผ่านรายการกระบวนการที่เราเรียกว่าวิทยุเนี่ยนะครับหรือว่าผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับอย่างมากมายทีเดียวนะครับก็เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับร่วมสนับสนุนร่วมบริจาคนะครับถือเป็นซอดากอฮ์ญาริยะห์ทานอันไหลรินนะครับที่จะให้กับท่านนะครับและก็ครอบครัวของท่านตลอดจนคนที่อยู่ใกล้ชิดท่านและก็คนที่อยู่ในกุโบร์ด้วยนะครับที่ล่วงลับไปแล้วได้รับผลบุญกันโดยทั่วกันอินชาอัลลอฮ์ผมนำเรื่องนี้มานำเสนอกับพี่น้องเป็นประการแรกอันเนื่องมาจากว่าจะให้พี่น้องทุกท่านที่ได้ฟังอยู่ในขณะนี้นะครับได้มีกำลังใจนะครับในการฟังเรื่องราวของศาสนาในการที่ท่านนั้นจะได้เรียนรู้เรื่องราวของอิสลามและในการที่ท่านนั้นจะสนับสนุนงานของศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ยาวนานนะครับและก็ให้มีความมั่นคงและก็มั่นใจว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่ขณะนี้นะครับไม่ได้สูญเสียหรือว่าหายไปไหนแต่ประการใดนะครับยังคงไหลเวียนวนนะครับอยู่กับท่านตลอดเวลาและดังเช่นผมหยิบยกตัวอย่างนะครับแม้กระทั่งร้านตัดผมนะครับเราก็ไม่คิดนะครับว่าเขาจะมานั่งจะมาสนใจฟังเรื่องราวของศาสนาอันอิสลามเขาก็ฟังผ่านรายการวิทยุเสียงอิสลามนะครับกับเหล่าบรรดาคณาจารย์ทั้งหลายที่ได้พูดได้ให้ความรู้นะครับก็เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านจริงๆนะครับด้วยความเคารพให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้ร่วมกันได้สนับสนุนได้ช่วยเหลือนะครับได้ เรียกว่าทำหน้าที่นะครับในการที่จะ ให้เรื่องราวของอันอิสลามนั้นได้อยู่ยาวคงทนเป็นการถาวรอินชาอัลลอฮ์วันนี้ผมมีหะดีษบทหนึ่งครับที่เป็นหะดีษที่ถือได้ว่าพี่น้องคงได้ยินได้ฟังกันบ่อยครั้งแต่วันนี้อยากจะหยิบยกเพื่อเป็นการตักเตือนตัวของผมเองนะครับในฐานะผู้พูดแล้วก็ตักเตือนพี่น้องทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับหรือฟังอยู่ขณะนี้ไม่ว่าท่านจะฟังอยู่ในสถานที่แห่งใดก็ตามนะครับหะดีษบทนี้รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่า ฟะกาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่าบาริดู บาดิรูบินอามาลิซับอันนะครับนบีเริ่มต้นนะครับว่านั่นก็คือว่าให้ท่านทั้งหลายนั้นเร่งมือขมักเขม้น แข่งขันกัน นะครับ ในการทำคุณงามความดี7ประการก่อนอีก7ประการจะมาถึง นะครับคือหมายความว่าให้ท่านเร่งทำความดีใน7ประการต่อไปนี้ก่อนที่ไอ้เรื่องที่ตรงกันข้ามเนี่ยจะมาถึงนะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่มาชาอัลลอฮ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดำรงชีวิตนะครับและเป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องตักเตือนตัวเราแล้วก็ครอบครัวเราอยู่อย่างสม่ำเสมอในการทำอามัลอิบาดะห์ในการเป็นคนดีของอัลลอฮ์นี่นะครับและการทำความดีเนี่ยท่านนบีใช้คำว่าบาดิรูให้ท่านทั้งหลายนั้นเร่งมือ รีบเร่ง หรือให้ท่านทั้งหลายนั้นซาบิกูให้ท่านนั้น แข่งขันกันในเรื่องของความดีในเรื่องของอามัลอิบาดะห์เนี่ยศาสนาสอนให้แข่งขันกันนะครับแต่ในเรื่องของดุนยาเนี่ยนะครับในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องอะไรให้เรามีความรู้สึกว่าพอเพียงให้เรามีความรู้สึกว่าให้เราถ้าเราได้แล้วเราก็อัลฮัมดุลิลละห์ให้เราพอเพียงแต่ถ้าหากว่าใครมีโอกาสจะทำได้มากกว่านั้นศาสนาก็ไม่ได้ห้ามแต่ประการใดนะครับศาสนาก็ส่งเสริมให้เราได้กระทำเรื่องราวของทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ควบคู่ไปด้วยกันนะครับนั่นการหาริสกีที่ฮาลาลนั่นก็คือเป็นอิบาดะห์การที่เราทำงาน นำริสกีของเรามาบริจาคในหนทางของอัลเลาะห์นั่นก็คืออิบาดะห์ดังเช่นดังกล่าวนี้ท่านนบีจึงบอกว่าให้เรานั้นเร่งมือให้เรารีบเร่งให้เราเร่งรีบในการทำอามัลอิบาดะห์ในการทำคุณงามความดีในทุกรูปแบบก่อนที่7ประการในทางตรงกันข้ามจะมาถึงก็คือให้ทำใน7ประการต่อไปนี้แม้ว่าเราจะอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมในการกระทำก็ตามแต่แน่นอนนะครับเรื่องของคุณงามความดีไม่อาจจะไม่มีคำว่าไม่พร้อมแน่นอนนะครับในสิ่งที่เป็นความพร้อมเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะบอกว่าเช่นการทำฮัจญ์เนี่ยครับก็จะขึ้นอยู่กับความพร้อมเขาสามารถที่จะเดินทางไปทำได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความพร้อมนะครับมีปัจจัยยังชีพมีเงินทองมีความพร้อมนะครับผู้หญิงมีมะฮรอมก็ถือว่าไปทำฮัจญ์ถือว่าเป็นความพร้อมการจ่ายซะกาตก็ถือว่าเป็นความพร้อมนั่นก็คือคนคนหนึ่งมีเงินเก็บครบรอบปีครบตามจำนวนในสอบของศาสนาได้วางไว้ถือว่าเป็นความพร้อมการละหมาดไม่จำเป็นต้องมีความพร้อมความพร้อมก็คือร่างกายของเราถ้าหากว่ามีสติสัมปชัญญะเราต้องละหมาดนะครับ5เวลา ท่านนบีบอกว่าท่านต้องยืนละหมาดหากว่าท่านมีความสามารถถ้าไม่มีความสามารถก็ต้องนั่งละหมาดถ้านั่งละหมาดไม่ได้ก็ให้ท่านนอนละหมาดถ้าท่านนอนไม่ได้ก็ให้ท่านนึกในใจในเรื่องของการละหมาดหมายถึง1 2 3 4 5ไม่พร้อมเนี่ยครับก็ไปส่วนที่3นะครับไปส่วนที่4นะครับวันนี้นะครับหะดีษของท่านนบีบอกว่าบาดิรูบินอามาลิซะบอันให้ท่านทั้งหลายนั้นเร่งรีบในการทำอามันอิบาดะห์คุณงามความดี7ประการด้วยกันก่อนอีก7ประการจะมาถึง อะไรท่านนบีก็บอกว่าฮันตันตะซิรูนะหรือว่าท่านจะรอคอย หรือว่าท่านจะยังไม่ทำหรือว่าท่านจะรอคอยรอคอยอะไรครับ อิลลาฟักรอนมุนซิยา คือเราไม่ทำอามัลอิบาดะห์เราไม่ทำความดีเราไม่ทำอะไรเลยจนกระทั่ง ความอะไรครับความยากจนที่น่ากลัวมาถึงเรา คำว่าความยากจนที่น่ากลัวหรือความยากจนที่หลงลืมในหะดีษเนี่ยนะครับความหมายหมายถึงการที่เรามีความยากจนที่ข้นแค้นครับพี่น้อง ความยากจนที่ไม่มีวิธีการคิดไม่คิดอย่างอื่นนอกจากการแสวงหาการทำมาหากิน ความยากจนที่ไม่พิเคราะห์พิจารณาในรายได้ที่เราได้รับมาว่ารายได้ดังกล่าวนั้นเป็นรายได้ที่ฮาลาลหรือรายได้ที่ฮารอม รายได้ที่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามในศาสนาหรือเป็นสิ่งที่ศาสนาอนุญาตให้ทำคือเราจะเอาแค่รายได้เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตอย่างเดียวนี่แหละครับเราเรียกว่า ท่านนบีเรียกว่าฟักกรอนมุนซิยาเป็นความยากจนที่หลงลืมครับหลงลืมทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแค่ให้ตัวเองได้รายได้มาหล่อเลี้ยงตัวเองแล้วก็ครอบครัวหรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองหรือเพื่อที่จะให้คนอื่นสรรเสริญเยินยอสดุดีกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่มีเขาเรียกว่าหลงลืมไปทั้งหมดว่าหลักการศาสนาใช้อะไร สั่งอะไรห้ามอะไรท่านนบีใช้คำลึกมากนะครับฟักกรอนมุนซียา ความยากจนที่หลงลืมครับพี่น้องหลงลืมอะไรครับนักวิชาการอธิบายหลงลืมนั่นก็คือว่าหลงลืมว่าอิสลามใช้อะไรห้ามอะไรปฏิบัติอะไรได้ปฏิบัติอะไรไม่ได้อะไรฮาลาลอะไรฮารอม นี่คือความจนที่น่ากลัวครับน่ากลัวไม่ได้หมายความตัวความจนมันน่ากลัวนะครับหมายถึงว่าคนที่จนเนี่ยนะครับสามารถกระทำได้ทุกอย่างโดยไม่คิดว่าศาสนานั้นใช้อะไรกับเขาห้ามอะไรกับเขานี่คือความจนที่หลงลืมครับพี่น้องแล้วถามว่าคนจนที่หลงลืมขณะนั้นจะทำอย่างอามันอิบาดะห์ไหมครับเป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวครับเป็นความจนที่ไม่ได้คิดเรื่องวิเคราะห์เรื่องของอิบาดะห์เพราะเขาอยู่ในการที่เสาะแสวงหาปัจจัยยังชีพในทุกวิถีทางเพื่อทางรอดของเขาเราจะรอหรอครับรอให้ถึงวันนั้นเราค่อยทำอามันอิบาดะห์หรอครับรอให้อัลลอฮ์ทดสอบเราถึงขนาดนั้นและเราจะเข้าสู่กระบวนการทำอามันอิบาดะห์นี่คือนบีบอกประการแรกนะครับประการต่อไปครับเอากินันมุกติ เอากินันมุกดิเอากินันมุดริยา หรือรอคอยจะรอคอยจนกระทั่งความร่ำรวยที่หลงลืม ความร่ำรวยที่ทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามุกดิยา เป็นความร่ำมุตกิยาซึ่งเป็นความร่ำรวยที่ไม่ยังประโยชน์เป็นความร่ำรวยที่มีแต่การโอ้อวดเป็นความร่ำรวยที่มีแต่ความจองหองต่ออัลลอฮ์เป็นความร่ำรวยที่ไม่สนใจว่าศาสนาใช้อะไรเหมือนกันห้ามอะไรเหมือนกันนี่ตรงกันข้ามกันเลยนะครับสองสภาพความจนที่น่ากลัวหลงลืมและความรวยที่จองหองครับพี่น้องทั้งคู่ไร้ซึ่งประโยชน์ในหลักการของศาสนาอิสลาม คนจนที่ดีงามคือคนจนที่พิเคราะห์พิจารณาในปัจจัยยังชีพที่เขาได้กระทำแม้ว่าเขาจะได้มากได้น้อยเขาอยู่ในหนทางที่ฮาลาลอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะตอบแทนเขาในวันกิยามะห์อัลลอฮ์จะให้เขาเข้าสวรรค์ก่อนคนรวย70ปีในวันกิยามะห์นี่คือคนจนที่ พิเคราะห์พิจารณาส่วนคนรวยครับพี่น้องคนรวยที่จองหองคนรวยที่หลงลืมคนรวยที่ฝ่าฝืน คนรวยที่ดื้อดึงคนรวยที่โอ้อวดนี่ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งนะครับหรือเรายังไม่ทำอามัลอิบาดะห์เรายังไม่บริจาคเรายังไม่ทำอะไรจนกว่าอะไรครับจนกว่าเราจะรวยซะก่อนรวยแล้วเรา รวยแล้วเราจะไอ้นี่เหรอครับเราจะบริจาคเหรอครับรวยแล้วเราจะให้เหรอครับรวยแล้วเราจะเห็นใจคนอื่นนะครับมันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ครับพี่น้องแต่ว่าเราจะรอถึงวันนั้นเหรอครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้ท่านนบีก็บอกถึงที่สุดของต่ำสุดแล้วก็ที่สุดของสูงสุดนะครับทั้งคู่จะโดนอัลลอฮ์สอบสวนทั้งคู่เลยนะครับก็คือบุคคลที่ร่ำรวยแต่จองหองกับอัลลอฮ์ไม่รู้ว่าหลักการสั่งอะไรใช้อะไรนบีสอนอะไรนบีทำอะไรรู้อย่างเดียวครับพี่น้องตัวเองจะเอาไว้โอ้อวดจะเอาไว้ตะกับบรจะเอาไว้เย่อหยิ่งจองหองกับคนอื่นนี่คือสิ่งที่เป็นการบอกกล่าวว่าเป็นเรื่องที่วันอิยาซุบิลละห์เป็นเรื่องที่ท่านนบีบอกว่านี่แหละคนเหล่านี้เขาจะไม่อยู่ในหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าคนรวยที่เขาเป็นคนดีคนรวยที่เขาอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์นี่นะครับอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้กับเขาทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ดังเช่นเหมือนกับที่หลายคนพูดนะครับว่าเรื่องราวของความรวยความสบายที่อยู่ในดุนยานี้แล้วเขาเป็นคนดีของอัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์ให้เขาอยู่ในหนทางที่ถูกต้องแล้วเขาก็มีความร่ำรวยในศาสนาในชีวิตในดุนยามีความสะดวกสบายด้วยนั่นคือข่าวดีที่มาก่อนเวลานะครับข่าวดีคือข่าวดีที่เขาจะได้รับสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มาก่อนเวลาหมายถึงว่าอินชาอัลลอฮ์ในบั้นปลายเขาก็จะได้รับสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นกันอินชาอัลลอฮ์นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นประการที่2นะครับประการที่3ครับเราจะรอคอยเหรอครับรออะไรครับมารอดอนมุฟซิดา รอถึงเวลาที่เราป่วยครับพี่น้องป่วยแล้วก็เราก็สูญเสีย สูญเสียอะไรครับพี่น้องสูญเสียการรับรู้ประสาทสัมผัสทั้ง5สูญเสียส่วนหนึ่งส่วนใดเช่นเราอาจจะหมุกอาจจะ ลิ้นของเราไม่สามารถขยับได้ เราไม่สามารถซิกรุลลอฮ์ไม่สามารถอ่านได้ เราไม่สามารถที่จะมีสติปัญญาเราไปเห็นคนอยู่ใน ICU เนี่ยนะครับเขาไม่มีสติปัญญาจะรำลึกนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในบางคนนะครับบางคนก็มาชาอัลลอฮ์สามารถกระทำได้หรือว่าเราจะรอให้เราสูญเสียแขนไปข้างหนึ่งขาไปข้างหนึ่งสูญเสียอวัยวะหนึ่งอวัยวะใด32ที่อัลลอฮ์ให้มาแล้วเราก็ไม่ได้ลิ้มรสความหอมหวานของการทำอามัลอิบาดะห์แบบ32ครบถ้วน32อวัยวะ32เราจะรอตรงวันนั้นเหรอครับ รอให้เบาหวานเนี่ยนะครับได้กัดกินเราจนกระทั่งเราสูญเสียอวัยวะของเราไปแล้วเราค่อยทำอามัลอิบาดะห์กระนั้นหรือครับพี่น้องครับนี่ท่านนบีถามนะครับหรือจะรอให้การเจ็บป่วยที่ถือว่าเป็นบททดสอบจากอัลลอฮ์แล้วสร้างความสูญเสียให้เกิดขึ้นในอวัยวะต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นตาของเราหูของเรามือของเรา การสัมผัสของเราลิ้นของเราจมูกของเราปากของเรามันหายไปจนกระทั่งเรานั้นไม่รับรู้ซึ่งความหอมหวานหรือความอ่อนนุ่มหรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับในเรื่องราวของการทำอามัลอิบาดะห์พี่น้องเคยได้ยินใช่ไหมครับคำพูดที่บอกว่า สองอย่างบางทีเข้ามาไม่ควบคู่กันบางทีคนเรานะครับตอนจนเนี่ยนะครับก็ยังไม่สบายยังไม่รวยนะครับแต่พอตอนรวยเนี่ยนะครับก็หลงลืมเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะครับพี่น้องลองดูนะครับถ้าหากว่าคือเขาเรียกว่าคนเรานะครับตอนที่เรามีกำลังนะครับตอนที่เรามีกำลังเนี่ยเราก็ไม่มีเงินไปเที่ยวพอเรามีเงินมากแล้วนะครับมีเงินสะสมอยู่ในธนาคารหรืออยู่ที่บ้านเราเนี่ยนะครับมีความสบายเราก็ไม่มีแรงไปเที่ยวอีกเราจะรอวันนั้นนะครับรอที่อะไรครับรอที่ไม่ยอมทำอามัลอิบาดะห์จนกระทั่งเราไม่มีอวัยวะในการครบถ้วนสมบูรณ์ในการเคารพอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนนะครับบทดังกล่าวเป็นบททดสอบแต่วันนี้ลองถามตัวเราครับพี่น้องว่าเราได้ทำในสภาพของเราเนี่ยได้ดีหรือไม่อย่างไรมีหะดีษบทหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้ผลบุญครบถ้วนสมบูรณ์กับคนที่เดินทาง เหมือนดังเช่นเขาไม่ได้เดินทางครับเขาเดินทางเขาละหมาดย่อเหลือ2แต่เขาได้ผลบุญ4ครับพี่น้อง เขาละหมาดรวมครับเขาได้ผลบุญดังเช่นปฏิบัติตามเวลาของเขาหรือในเวลาที่เขาป่วยนะครับเขาจะได้ผลบุญดังเช่นเขาสุขภาพแข็งแรงครับพี่น้องหรือเราจะรอให้เราทำแบบในสภาพที่ป่วยแน่นอนเราต้องทำนะครับในสภาพที่ป่วยเราก็ต้องทำแต่สำหรับคนที่ไม่ได้ทำก็ต้องทำคนที่ทำมาแล้วเขาจะได้ผลบุญดังเช่นสุขภาพแข็งแรงแม้ว่าเขายืนไม่ได้เขาจะได้ผลบุญในการยืนละหมาดครับพี่น้องเพราะเขาถ้าสุขภาพแข็งแรงอัลลอฮ์รู้ว่าเขาต้องยืนแน่นอนเขาต้องปฏิบัติตามเวลาแน่นอนเขาจะได้ผลบุญการละหมาดต้นเวลาการยืนละหมาดความดีทั้งหมดจะได้กับเขาทั้งหมดเพราะอะไรครับพี่น้องเพราะในเวลาสุขภาพดีเขาปฏิบัติอย่างดีเวลาเขาสุขภาพไม่ดีหรือเขาป่วยเนี่ยอัลลอฮ์จะให้ผลบุญดังเช่นเขาสุขภาพดีนะครับต่อไปนะครับเอาฮารอมันมุฟนิดาหรือเราจะรอครับพี่น้องรออะไรครับรอให้ความชรานั้นความชราที่หลงลืมเนี่ยนะครับ มาถึงเราถึงจะทำอามัลอิบาดะห์นับอย่างไรก็ไม่ครบ33สักทีนับยังไงก็ไม่ครบหลงลืมไปหมดนะครับนับ3ก็ไป4นับ4ก็ไป5ละหมาดก็หลงหลงลืมลืมเราจะรอวันนั้นหรอครับรออาการการหลงหลงลืมลืมจนกระทั่งถึงในขณะที่เราชราภาพแล้วเราค่อยทำอามัลอิบาดะห์แล้วเราทำอามัลอิบาดะห์ในสภาพดังกล่าวเราริมรสอะไรครับพี่น้อง เราลิ้มรสถึงการหลงลืมความไม่แน่ใจความกังวลเห็นไหมครับคนอายุมากบางคนนะครับก็เหมือนกับเด็กที่กลับมาเกิดอีกรอบนึงนะครับกินข้าวหรือยังแชร์กินข้าวหรือยังโต๊ะกินข้าวยังไม่ได้กินทั้งที่เพิ่งกินไปเมื่อสักครู่เห็นไหมครับพี่น้องเราจะรอวันนั้นหรอครับรออะไรครับรอความชราภาพที่หลงลืมที่สูญเสียสูญสลายทั้งหลายคือลืมไปหมดว่าตัวเองทำอะไรลืมไปหมดว่าตัวเองทำอะไรอาบน้ำละหมาดแล้วก็อาบน้ำละหมาดกันอยู่นั่นแหละอาบกันไม่จบเพราะอะไรครับหลงลืมว่าตัวเองเคยทำแล้วเห็นไหมครับพี่น้อง เราจะรอถึงวันนั้นเหรอครับแต่ถ้าหากว่าเราทำในสภาพที่สุขภาพดีวันใดก็แล้วแต่ที่อัลลอฮ์ทดสอบให้เราแก่ลงไปนะครับเราอาจจะหลงลืมบ้างเนี่ยอัลลอฮ์จะให้เราดังเฉกเช่นเราสุขภาพแข็งแรงซึ่งต่างกันมากเลยนะครับมาเริ่มต้นตอนที่เราแก่ชราในสภาพที่หลงลืมกับเราเริ่มต้นในสภาพที่เราแข็งแรงมีวัยหนุ่มนี่นะครับแล้วเราอยู่ในการอามันอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เราจะได้ผลบุญดังเฉกเมื่อเราชราภาพนี่นะครับเราจะได้ผลบุญดังเฉกเช่นเราแข็งแรงนะครับต่อไปนะครับนบีได้บอกเป็นประการที่ 6ประการที่5นะครับเอาเมาตันมุจฮิซา หรือจะรอคอยครับพี่น้องรออะไรครับรอความตายอันฉับพลันมาฆ่าตัวเราไปมาพรากตัวเราไปเราไม่รู้ว่าอาญัลของเรานั้นเมื่อไหร่ครับพี่น้องเราจะรอถึงวันนั้นหรอครับรอให้ความตายมาถึงเราค่อยทำอามัลอิบาดะห์แล้วเรารู้หรอครับว่าเรากับความตายเนี่ยเขาจะมาพรากเราไปเมื่อไหร่มาลาอิกะตุนมูตเวลาได้รับคำสั่งแล้วเนี่ยไม่ประวิงเวลาทำทันทีทันใดนะครับเพราะฉะนั้นลายัสตะคิรูนะซาอะตะวะลายัสตักดิมูนจะให้ช้าสักนิดนึงจะให้เร็วสักนิดนึงก็ไม่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าอยู่ในกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาวิดดัจญาลุฟะชัรรุลกออิบินยุนตะซัรหรือว่าจะรอให้ดัจญาลมาครับ จะรอให้ดัจญาลเราค่อยทำอามัลอิบาดะห์ จะรออย่างนั้นนะครับรอให้ดัจญาลมาเห็นดัจญาลอยู่คาตาเราจะเป็นคนดีของอัลลอฮ์วันนั้นนะครับพี่น้องการเตาบัตการกลับเนื้อกลับตัวไม่มีประโยชน์ใดๆแล้วครับและถือเป็นความไม่ดีงามสำหรับการที่รอคอยถึงเวลาดังกล่าวท่านนบีได้บอกในประการสุดท้ายนะครับเป็นข้อคิดกับเราอวิสซาอะตุฟัสซาอวิสซาอะตุฟัสซาอะตุอัดฮาวะอามัร นะครับหรือเราจะรอให้ถึงวันกิยามะห์ครับซึ่งวันกิยามะห์เป็นวันแห่งความน่ากลัว และเป็นวันที่จะต้องเกิดขึ้นโดยคำสั่งของอัลลอฮ์ประกาศสิทธิ์ของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นจะรอถึงวันกิยามะห์วันที่อะไรครับวันที่พี่น้องจะไม่เป็นพี่น้องกันลืมกันทุกคนจะหนีหายจากกันเยามายาฟิรุนมัรอุมินอะคีนะครับเยามายาฟิรุนมัรอุมินอะคีคนหนึ่งจะหนีหายจากพี่น้องของเขาวะอุมมิฮีวะอาบีพ่อก็จะหนีจากแม่รักกันขนาดไหนก็จะหนีหายจากกันนะครับวะอุมมิฮีวะอาบีวะซอฮิบะติฮีวะบะนีและบุคคลที่เป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยนะครับกับ ลูกๆหลานๆเขาก็จะหนีหายจากกันลิกุลลิมริอินเยามะอิซินชะนุยุกนีทุกคนมีภารกิจอันหนักหน่วง แล้วเราจะรอถึงวันนั้นเห็นกิยามะห์เราจะทำอามัลอิบาดะห์เห็นกิยามะห์เราจะบริจาคเห็นอิบาดะห์เราจะถือศีลอดเห็นกิยามะห์เราจะอะไรครับเราจะละหมาดอย่างนั้นหรอครับพี่น้อง มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นโดยเหตุดังกล่าวนี้ท่านนบีจึงบอกว่าฟัสซาอะตุอัดฮาวะอามัร ความหมายของคำว่า กิยามะห์เนี่ยนะครับมันน่ากลัวมันน่ากลัวมันใหญ่หลวงครับพี่น้อง แม่ที่ให้นมลูกเนี่ยทิ้งลูกของตัวเองแล้วก็เอาตัวรอดครับพี่น้อง เราจะทำได้หรอครับวะตะรอนนาซัสสุการอเราจะเห็นผู้คนเนี่ยเขาเรียกว่าเมาไม้เกี่ยวกับเรื่องของการลงโทษของอัลลอฮ์นะครับไม่ได้วะมาฮุมบิสุการออัลลอฮ์บอกเขาไม่ได้เมาวะลากินนะอาซาบัลลอฮิชะดีดแต่ถ้าว่าการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นใหญ่หลวงนักครับยิ่งใหญ่นักทำให้เหมือนกับคนนั้นเมาไม้ไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนเหลือเกินสิ่ง4 7ประการที่ท่านนบีนั้นได้สั่งเสียไว้กับเราหวังว่าพี่น้องที่ฟังรายการหะดีษในวันนี้จะได้รับประโยชน์อันมหาศาลและนำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับเร่งมือในการทำคุณงามความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจะได้กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งอินชาอัลลอฮ์นะครับในโอกาสต่อๆไปนะครับกับรายการอันหะดีษอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ยะฟัร รื่นพิทักษ์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม